สวัสดีครับท่าน
สวัสดีครับ
สวัสดี
ผู้ชม
สามเฒ่ารายงานตัวครับ
ครับสวัสดีครับ
ผม ฒ่าดำอัจฉาครับ
มาแล้วฒ่าดำมาแล้ว
เข้าละสวัสดีพี่ดำสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสบายเดี๋ยวไปเก็บตัวที่นครนายกอยู่ในป่าแทบ
พี่สบายดีนะ
นี่ไงดูดิผมเข้าผมเฝ้าลุงลังเลย
ไม่เจอผู้คนเลย อ่า
คือเก็บตัวแบบนักกีฬาโอลิมปิกเลย <laughs> อยู่
<laughs> ปลีกวิเวกเลย
อ่า
อืม
อยู่กันสองคนตายาย
อืม
เออ
นะครับ
ตรงนั้นผมอยากจะเริ่มตรงนี้ก่อนพี่ผมอยากจะเริ่มว่า
อืม
เออคือตอนนี้เนี่ยนะฮะ คนไทยวิตกจริตกันหมดแล้ว
อ๋อใช่
อืม
นี่คือสิ่งหนึ่งนะที่เราต้องเริ่มเริ่มด้วยที่ตัวเราก่อนว่าเราจะพิชิตโควิดได้ยังไงเนี่ยนะครับก็คือเรื่องของจิตใจ
อืม อืม อืมอืม อืม
นะฮะ วันนี้ทุกคนพอเอ่อโควิดเข้ามาใกล้บ้าน
ครับ
นะฮะ เตรียมละ อะไร หมอ
อืม
อยากจะเข้าโรงพยาบาลอย่างเดียว
อืม อืม
อย่างที่พี่ดำเรียนเมื่อกี้นะครับ
อืม
คือคืออันนี้ที่ได้ประสบการณ์มาเนี่ยก็คือว่า เออผมเนี่ยได้ ในช่วง สองสาม สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
ได้ร่วมกับถนอมอ่อนเด่นพลนะฮะช่องสิบเอ็ด
อืมอืมอืมครับครับ
นะฮะ ก็ขอยาหมออัครพลเนี่ย
ครับครับ
นะฮะส่งไปช่วยผู้ป่วย
ครับ อืม
ในราคาต้นทุนนะนะปรากฏว่าเนี่ยแพ็ค
ครับ
อาหารเสริมอาหารเสริม
ของกัน อาหารเสริมอาหารเสริม ปรากฏแพ็คกันไม่ทันนะคนต้องการเพราะไม่มีทางเลือก
อืมอืม
นะฮะ แต่ละคนที่โทรมาทุกวันเนี่ยที่ผมรับสายเพราะถนอมบอกว่าเออ ถ้าใครอยากจะได้อาหารเสริมนี้ก็โทรหาพี่ลานออกอากาศไปเลยเนี่ยผมดังเลยนะฮะ รับไม่ไหวไม่ไหวคนที่โทรมาร้อยละเก้าสิบ
ครับ อืม
เป็นโควิด
ครับ
นะฮะคนที่ซื้อป้องกันมีรอบบ้านเป็นแล้วจะซื้อป้องกันซื้ออะไรนะฮะเพราะผมก็ได้รับรู้ในความรู้สึกของคนเหล่านั้น
อืมอืม ครับ
ในแต่ละวันเยอะมากๆนะฮะ
อืมอืม
สรุปได้ว่าคือเออ เขาวิตกจริตมาก
อืม
พอเป็นแล้วเนี่ยนะพี่มัน บางคนร้องไห้อะ
อืม
ไม่รู้จะหาทางออกไงเตียงก็ไม่มี
อืม
เนี่ย
อืม
โทรไปเนี่ยฮะทางสปสชอรอ
อืมอืม
นะฮะไม่มารับไม่อะไรต่างก็รอระหว่างรอเนี่ยทำไงนี่แหละ
ครับครับ
นะฮะ เพราะฉะนั้นอยากจะเรียนเรียนเบื้องต้นตรงนี้ว่าสิ่งหนึ่งที่เราต้อง ต้องสู้ก็คือเรื่องจิตใจ ต้องชนะโควิดได้
อืม
ต้องสู้มันได้แต่ต้องรู้จักโควิดนะ
อืม ครับ
อืม
นะฮะ
ครับ
อย่างหมอพล เล่าให้ฟังว่าเฮ้ยไอ้นี่ไม่ใช่โรคร้ายแต่ถ้าเรารู้ธรรมชาติของมันนะเราจัดการได้
อืม อืมใช่ใช่ใช่
นะ หมออัครพลบอกว่าขั้นตอนของโควิดมีอยู่สามขั้นตอน
ตามขั้นตอนครับ
นะขั้นตอนคือการติดเชื้อ
อืม อืม
นะ
อืม
ขั้นตอนที่สองก็คือนะฮะ ขั้นตอนที่จะทำให้เกิดอักเสบ
ร่างกายเรามันสู้แล้ว
ใช่ขั้นตอนทำให้เกิดอักเสบอักเสบก็เริ่มมีการไอ
ร่างกายมันสู้ สู้แล้ว มีไข้สูงอ่าเนี่ยมันสู้แล้วอ่าอ่า
มีไข้สูงนะฮะขั้นตอนที่สามก็คือขั้นขั้นตอนลงปอด
อ่าอ่า
ทำให้ปอดเนี่ย ไอ ไอเส้นเลือด
ออกซิเจนมันอ่ามัน
เส้นเลือด
เส้นเลือด
ตัน
เส้นเลือดฝอยไปอุดตัน
ในปอดมันอุดตัน
อ่า
ปอดไม่ทำงานออกซิเจน
มันออกซิเจนมันเลยต่ำอืมอืม
ไม่มี นะนั่นสามขั้นตอนเพราะฉะนั้นขั้นตอนที่หนึ่งถ้าเรารู้ว่าเราติดเนี่ย
ครับ อืม
นี่แหละที่พี่ดำพูดเนี่ยแหละ
อืมอืม
ว่าสิ่งรอบตัวของเราเนี่ยมีอะไรบ้าง
อืมอืม
ข่าตะไคร้
ใช่ใช่
หัวหอมนะกระชายอัดเข้าไปเลย
ใช่
ให้มันเต็มที่
อืม
ไม่เสียหายอะไร
ไม่เสียหายอะไร
เราเนี่ยตอนเด็กๆอ่ะเป็นหวัดใช่ไหม
เออ
แม่ก็เอาหัวหอมกับใบมะขาม
ใบมะขามต้มให้อาบ
ใส่น้ำร้อนแล้ว
ใช่
ให้เราอุ่นๆแล้วอาบน้ำอาบเนี่ย
เขา
อ่าฮะ
เนี่ยรักรักษาหวัด
ก็ อ่าอ่า
ถูกต้อง
หวัดมันคือไวรัสชนิดหนึ่งนะเออแต่แสดงว่า
เออ มันคือโคโรนาเหมือนกันนะ
โดย โดยพื้นฐานเนี่ยมันมันต้องมันต้องได้อยู่แล้ว
ใช่
ใช่ไหมครับโดยพื้นฐานทีนี้ประเด็นเนี่ยที่คุณน้ำลานว่าเนี่ย เราวิตกจริตทำไมถึงวิตกจริต เพราะว่าข่าวสารจากรัฐะเนี่ย มันออกมาด้านเดียวไง
ใช่
ออกว่าถ้าคุณติดคือหนึ่งภาพลักษณ์ของโควิดมันน่ากลัวชิบหายเลยแล้วมันโอ้โหมันมันเป็นแล้วเนี่ยมีตายมีอะไรเยอะแยะไปหมด
เยอะหมด
นะแล้วจะทำไงก็ต้องรักษานี่พอรักษาปุ๊บตอนนี้โรงพยาบาลเนี่ยโรงพยาบาลเต็มโรงพยาบาลสนามพักคอยจนกระทั่งเอาไม่อยู่แล้วต้องเป็น
เต็ม
home isolation
อืม
มีตายข้างถนนตายอยู่ตามบ้าน
ซึ่ง ซึ่งซึ่งมันซึ่งมันมีแต่ลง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 ทำให้ความรู้สึกของคนมันห่อเหี่ยว
ใช่
แล้วภาพที่เกิดขึ้นมีคนตายข้างถนนบ้างตายที่บ้านคนคนแก่อย่างเงี้ยนะ
อืม
มันเป็นข้อมูลด้านเดียว
อืม
นะทีนี้ ประเด็นมันตรงนี้เป็นเรื่องเป็นเรื่องใหญ่นะครับผมคิดว่า
ใช่ใช่
บทเรียนเนี่ยเอ่อคืองี้สิ่งที่เราต้อง เล่าให้ให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้ได้รับทราบรับฟังก็คือว่าพอดีเมื่อเช้าเนี่ยผมฟัง คุณหมอศาสตราจารย์ด็อกเตอร์นายแพทย์มานพ ซึ่งเป็นผู้เป็นผู้เชี่ยวชาญของโรงพยาบาลศิริราชเนี่ยนะครับเล่าให้ฟังว่า เราเนี่ยจะต้องอยู่กับโควิด อีกนาน อีกนาน
ก็จะเป็นเหมือนเชื้อหวัดอ่ะ
ถ้าเออถ้าอีกนานเนี่ยมันเราต้องทำใจว่าเราต้องรู้ว่าต้องอยู่กับมันยังไง นะครับทีนี้เนี่ยเอ่ออันที่สองเนี่ยที่เราเขาบอกว่าตัวอย่างที่น่าสนใจมากเนี่ยที่อังกฤษเนี่ย คำถามว่าทำไมวันนี้อังกฤษเนี่ยนะคนอังกฤษมันเข้าผับได้ นะไปในสนามฟุตบอลทิ้งสองหมื่นคนได้ ไม่สวมหน้ากาก นะครับและห่างกับไม่มีเลย เรื่องใหญ่อันหนึ่งเนี่ยนะครับที่ผมฟังแล้วผมชอบมากก็คือว่า บอริสจอนสันเนี่ยที่ก็เป็นนายกรัฐมนตรีอังกฤษเนี่ยเขาประกาศยุทธศาสตร์เบื้องต้นเลย เขาบอกว่าเราจะต้องอยู่กับโควิดให้ได้ คำถามว่าอยู่ยังไง
อืม
อยู่ยังไงที่อยู่ให้ได้
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นวิธีการของเขานะที่ที่ที่เราก็ต้องถอดบทเรียนเช่น
อืม ครับ
เขาคิดว่าวิธีการของเขาเนี่ยหนึ่งเขาฉีดวัคซีน
เยอะ
นะฉีดวัคซีนเยอะสองที่สำคัญก็คือว่าตรวจตรวจเยอะมากการเข้าถึงการตรวจเนี่ยนะครับเป็นเรื่องปกติมากเลยของคนอังกฤษนะครับเขาปิดที่ไหนก็ตรวจได้เหตุผลที่ต้องตรวจอย่างนี้เพราะอะไรเพราะว่าเขาจะได้รู้ว่าใครเป็นหรือไม่เป็น
ตัวเอง ถูกต้อง
แยกออกมาให้ได้
แล้วที่แยกที่สำคัญคืออะไรนะครับคนเขามีวินัยมากเพราะว่าเขารู้ว่าเขาจะต้องอยู่กับโควิดได้ได้พอเขาตรวจปั้งถ้าเขาเจอปั๊บเนี่ยเขารู้เลยว่าเขาต้อง
อืม
isolate
อืม
เขา isolate เองนะจากจากนั้น isolate เช่นเขามาอยู่ที่บ้านแล้วก็ดูตัวเองแล้วก็เนี่ยเนี่ยแล้วก็ติดต่อกับสาธารณสุขอะไรก็แล้วแต่แล้วเขาเข้าใจว่ากระบวนการการเป็นในแบบที่คุณสำราญว่าหมอบอกว่าคือเริ่มต้นก็มีไข้ก่อน
ถูกต้อง
แล้วอันที่สองก็ค่อยๆอักเสบ
อืม
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยในระหว่างขั้นที่หนึ่งที่สองเนี่ยถ้าคุณดูแลตัวเองดีๆเนี่ยนะครับ
ครับ
มันก็จะหายไปเพราะว่าภูมิคุ้มกันของเรามันจะไปสู้ได้อยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่
นะครับ เนี่ยเนี่ยอันนี้อันนี้อันนี้เป็นเรื่องใหญ่มากที่เราจะต้องนี่ทีนี้เนี่ยของเราเองเนี่ยวันนี้เนี่ยนะครับอย่างที่เราคุยกันแต่เบื้องต้นว่าเรามีของพื้นบ้านเนี่ยที่เป็นสมุนไพรก็ตามนะครับเยอะแยะไปหมด
นะฮะ ครับ อืม เยอะ อ่าฮะ
แต่เราไม่พูดถึงเลย
เออ
เราไม่เคยพูดถึงเลยนะเราไม่ใช่บอกว่าไอ้นี่คือยาแต่เราบอกว่าเนี่ยคุณใช้ไปเถอะคุณกินเพราะเรากินมาเป็นร้อยร้อยปีแล้วไม่เห็นใครตายเพราะกินขิง
เออ ถูกต้องถูกต้อง
มีใครกินขิงตายมั่งนะกินกระชายตายมั่งไม่มีถูกไหมคุณก็ส่งเสริมไปเล่าตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งเอ่อคนที่บ้านผมนะครับเอ่อเป็นเป็นแม่บ้านเนี่ยนะฮะเขาเป็นคนต่างประเทศเขามาอยู่ทีนี้เนี่ยเขาก็มีพรรคพวกเพื่อนเขาที่มาอยู่ในกรุงเทพได้เหมือนกันเขาเล่าให้ผมฟังว่าเพื่อนเขาเนี่ยติดโควิดทีนี้ติดโควิดก็ไม่รู้จะทำยังไงก็ปรึกษากันและปรึกษาคนโน้นคนนี้มากๆสุดท้ายก็ทำไงครับเขาเอาเอาขิงหัวหอมพวกนี้ต้มใบมะกรูดอะไรนะตะไคร้ต้มแล้วดมดมไอ้ที่กินฟ้าทะลายโจรก็กินกินปรากฏว่าพอไปตรวจปุ๊บเป็น
อืมใช่ อ่า
negative หายแล้วอันนี้อันนี้เป็น <laughs> อันนี้เป็นเป็นตัวอย่างนะ
เนี่ยคือคือขั้นแรกขั้นแรกพอเรารู้ตัวว่าว่าเป็น
ครับ ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นอันดับที่เราต้องคิด attitude ในสมองเรา
อืม
เราต้องรักษาตัวเองนี่อันดับหนึ่งนะกำลังใจมาก่อนนะ
อืม ครับ อืมอืม
นะฮะกำลังใจเสร็จว่าเฮ้ยต้องสู้โควิดได้นี่กำลังใจมาอันที่สองสู้ด้วยตัวเอง
อืม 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 อืม
นะฮะ
อืม
ถ้าพึ่งโน่นพึ่งนี่เดี๋ยวลงปอดแน่นอน
เดี๋ยวไม่ทันการ
อืมอืม
ลงปอดแน่นอนพี่นะฮะที่โทรมาร้อยทั้งร้อยเนี่ยนะฮะ
อืมอืมอืม ครับอืม
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็คือช่วยหาเตียงให้หน่อยช่วยโน่นนี่ให้หน่อย
เออเออเออ
ถนอมเนี่ยนะผมส่งไอ้ไอ้ไอ้นี่ไปให้เพราะว่ามันประสานขอเตียงอ่ะ
อาหารเออเออ เออ
เออสปชประสานจนคนตายคาหูอ่ะ มันเนี่ยมันรุนแรงถึงขนาดนี้ไงและที่โทรมาทุกวันนี้เนี่ยข้างบ้านสองเมื่อวานไอ้นี่
อืม อืม อืมอืม
เยอะมากนี่ตัวเลขเหล่านี้เนี่ยมันเป็นตัวเลขที่ไม่ได้ถูกบันทึกเป็นทางการไง
ครับ ครับใช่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 
ใช่ไหม ทีนี้ไอ้จิตวิตกตรงนี้ผมว่าเป็นเรื่องที่สำคัญอันหนึ่งเนี่ยไอ้ตัวจิตวิตกนั้นมันไม่ทำลายตัวเราเองนะมันทำลายสัมพันธภาพระหว่างครอบครัว
หมดหมด
หมดหมด
หมดเลย
คนรอบข้างรอบข้างเราไปหมดเลย
นะ นี่หมอเอาพลบอกมาเฮ้ยช่วย นั่นหน่อย นะฮะพระสวดศพ ใส่ชุดทีวีเขียนพระ
พระ
สัปเหร่อ
ก็เลย
เฮ้ย มันคืออะไรอ่ะ ใช่ไหม เพราะเราวิตกจริตจนจนอะไรแล้วเนี่ย
คือเราสร้าง
เพราะ
อันอันอันนี้เป็นการสร้างของว่าให้หนึ่งรักษาระยะห่างสองว่าต้องการป้องกันพอมีเคสติดสักเคสหนึ่งก็มาทำพวกเรื่องพวกนี้พระเองก็กลัวการป้องกันตัว
ภาพ
เข้าใจไงพี่แต่ว่าประเด็นคือศพสามชั้นนะ
เออใช่
นะศพไม่ไอนะพี่
<laughs>
ศพไม่หายใจไม่ฟุ้ง
เออ ไม่หายใจไม่โน่นนี่นั่น
ไม่มีเลย
แล้วระยะห่างระหว่าง มันอะไรกันนี่ใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่
คนที่เป็นญาติ ก็ไปยืนอยู่หน้าเมนเอาแค่นั้นแป๊บเดียวไม่เกินชั่วโมง มาเป็นกระดูกแล้ว
นะผมก็มองว่าพอผมพูดเรื่องนี้
อืม
ประเด็นที่ทำให้เกิดวิตกจริต
อืม
เพราะภาพพวกนี้ออกมา
ใช่
ใช่ใช่
เพราะภาพพวกนี้ออกมาไม่ใช่ภาพเรื่องพวกนี้หรอกทั้งหมดอะที่ออกมาทั้งกระบวนการทั้งบอกว่า กระทรวงสาธารณสุขเองทางราชการเองก็บอกว่าต้องอย่างนี้หนึ่งสองสามสี่ห้า
เออ ใช่
สื่อเราเองเนี่ย สื่อตั้งสื่อหลักสื่อสื่อหลักก่อน
อืม
ก็เล่นเคส ที่ ตายข้างถนน ตายในบ้านหาเตียงไม่ได้
อืม อืม
วันนี้ สื่อออนไลน์ก็ขยายผลเรื่องนี้ไปพอขยายผลเรื่องนี้ไปเนี่ย
เนี่ย
คนรับสารพวกนี้
ใช่
มันเกิดวิตกจริตเพราะโควิดเป็นสิ่งที่มองไม่เห็น
อืม
อืม
เมื่อมารับมายิ่งบอกว่า แค่เดินผ่านคนไอเนี่ย ก็นั่นแหละแต่ถ้าเราใส่หน้ากากอะนะล้างมือบ่อยๆอะ ทำอะไรมันก็ป้องกันตัวเองได้นี่คือสิ่งที่สำคัญคือว่าเราต้องป้องกันตัวเอง
ไม่โดยโดยข้อเท็จจริงเนี่ยโดยข้อเท็จจริงเนี่ยถ้าเราดูที่โรงพยาบาลเนี่ยนะครับ หมอและบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยที่เขาอยู่กับผู้ป่วยโควิดทุกวันเนี่ยนะ เขายังสัมผัสนะ เขายังสัมผัสผู้ป่วยนะ แสดงนะว่าอะไรแสดงว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันป้องกันได้ ทีนี้ของเราเนี่ยเราวิตกจริตนะถึงขั้นแม่กับลูกเนี่ย ลูกกับพ่อนี่ก็ไม่กล้าเจอกัน
ไม่กล้าเจอกัน
ใช่ไหมอันนี้ตัวอย่างเช่นพระเนี่ยนะศพอยู่ตรงนี้นะพระใส่ชุด พี พี อี มานั่งสวดเนี่ยอันนี้มัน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 ตลกนะถูกไหมครับเพราะว่าแสดงว่าเราไม่ได้เอาองค์ความรู้เนี่ยมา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 ทำให้มันเป็น
อืม ใช่ ใช่ ถูกต้องเลยอาจารย์พูดนี่ถูกต้องนะฮะ
เรื่องดีและ นะครับเพียงแต่ว่าเราสร้างดราม่าขึ้นมา
อืม
แล้วเกิดให้เกิดความกลัว
คือเราเป็นเหยื่อของดราม่า
อ่า เออ
เหยื่อของดราม่านี่บางเคสโทรมานะ
อืมอืม อืม
นะฮะ ลูกอยู่อีกที่หนึ่ง
อืม
แม่น้า เนี่ยลุงอยู่ด้วยกัน
อืม อืม
สามสี่คน
อืม
นะฮะตัวเองทำงานเนี่ยก็แยกอยู่
อืม
ก็ปล่อยให้คนแก่อยู่
อืม
คนแก่ติดนะ
อืมอืม
อ่ะสั่งซื้ออาหารเสริมจากผมไป
อืม
นะส่งไป นะฮะ
อืม
ไอ้ลูกโทรมาพี่
อืม
แม่ยังไออยู่โน่นนี่นั่นอะไรต่างเนี่ย
อืมอืม
นะ ไอ้หนอมก็ทนไม่ได้ไอ้หนอมก็โทรไปหาเอ๊ะ โทรไปหาแม่เองว่า
อ่ะ
ถนอมก่อนอ่อนเกตพลอ่า
อ่อนเกตผลนี่ไงเออใช่ไหมไอ้หนอมก็โทร
อ่าอ่า
<laughs> ถนอมโทรไปหา นะอยากรู้ว่าเฮ้ยทำไมกินยังมันยังไม่หายสามสี่วันห้าวันยังไม่หายเอาโทรไปปุ๊บ
เออ อืมอืม
ปรากฏว่านะ คือลูกส่งไปให้แล้วแต่ปรากฏว่าเนี่ย ไอ้สิ่งที่กินอยู่อ่ะมันไม่ใช่สิ่งที่
<laughs>
คือไปไปกินอย่างอื่นไง
เออเออ
ใช่ไหมไปทำอย่างอื่นไปอะไรเงี้ยอ๋อเนี่ยแสดงว่า
อืม อืม อืมอืม
ความสัมพันธ์ระหว่าง
อืมอืม
ลูกกับครอบครัวเนี่ยมัน
อืม
มันเหมือนไง
กลัวไงวิตกจริตจนกระทั่งว่าไม่กล้า
มันกลัวไง เออ
ที่จะเข้าไปใกล้แล้วอ่า
ทุกอาทิตย์เนี่ยไปหาแม่ทีไปพอรู้ว่าแม่ทีหายเลย
อ่า
ไปเลยอืม
เนี่ยคือความสัมพันธ์ตรงนี้มันหายไป
อืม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 
เดี๋ยวอ่าผมยกตัวอย่างใกล้ตัวผมเอง
นะ อืม
นะ ผมเองเนี่ยแบบคราวแล้วผมแยกตัวไปอยู่ที่
อ่าฮะ
นครนายก
ครับ
สองคนตายาย ลูกสาวกับลูกสะลูกชายลูกสะใภ้เขาแต่งงานแล้วก็แยกไปก็
อืม
work from home
อือฮะ
แต่ลูกสาวเนี่ยเนื่องจากบริษัทเนี่ย เป็นบริษัท ขายยาผลิตยา
อืม
บอกงานเยอะมากเลยแพ็กกันทั้งวันทั้งคืนเลยตอนเนี้ย
อืมอืมอืม
ก็ต้องทำงาน ต้องทำงาน เขาก็เวลาเข้าบ้านกลับบ้านเนี่ย ก็แทบจะไม่ค่อยเข้ามาหาพ่อแทนจะกอดจะหอมกันโอเคเขาห้าม เดี๋ยวนี้ พี่ชายไปเช่าบ้านอยู่ใกล้ๆเดี๋ยวนี้แยกกันอยู่หมดแล้ว
อืม อืม
อาทิตย์หนึ่งอาจจะเจอกันสักชั่วโมงหนึ่งเนี่ย แล้วสภาพสังคมพวกนี้มันก็จะ มันถ้ายาวไปเนี่ย ความหืนห่างเหินความอะไรพวกนี้มันก็จะมี
แน่นอนพี่เอาผมที่ที่ผมยกตัวอย่างเมื่อกี้ว่าเฮ้ยไปเผาพ่อตัวเองอ่ะ
เออ
อืม
ไม่ได้ขึ้นเมรุอ่ะ
อืม
เนี่ย คือมันทำลายถึงขนาดว่าเฮ้ย ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่แค่ทำลายเศรษฐกิจนะไม่ใช่ทำลายเรื่องสุขภาพแต่มันทำลายถึงสัมพันธภาพวัฒนธรรมอันดีงามของเราด้วยเพราะฉะนั้น
อืม
ที่พูดวันนี้เนี่ยก็คือว่าเราจะชนะโควิดด้วยตัวเราเองเราต้องชนะ
ได้ยังไง
ความกลัวอืม
ตัวเราก่อน
นะ
ใช่
ต้องชนะตัวเราก่อนว่าเฮ้ยเราต้องมุ่งมั่นตรงนี้นะฮะเฮ้ยพ่อแม่เนี่ยติดเฮ้ยก็ต้องดูแลต้องรักษามันมีวิธีการป้องกันอยู่แล้วว่ายังไงอะไรต่างเนี่ยไม่ใช่ปล่อยพ่อแม่ว่าไปเออเนี่ย
อืม อืม ใช่ใช่ใช่
คือมันมีความรู้สึกแล้วผมเห็นภาพเหล่านี้แล้วผมผมผมไม่ได้นะฮะ
คือคือสำคัญที่สุดคือต้องเชื่อว่าเป็นโรคที่รักษาหายได้
ถูกต้องเออ
อืม
นะครับจริงมันเป็นโรคติดต่อจริงแต่ป้องกันได้
ป้องกัน
เออ
แล้วรักษาหายได้
ได้
ใช่
อ่า
อันดับแรกเนี่ย
อันนี้อันนี้เป็นวิทยาศาสตร์นะ
อันดับแรกเนี่ยถ้าถ้าทุกคนเนี่ยใช้มาตรการป้องกันอย่างเข้มงวดนะ
วิทยาศาสตร์ เออ ใช่ เออ
ไม่ประมาทนะทำตามนี้เนี่ย มันก็ป้องกันได้ไม่สามารถติดนะครับ
เออ ทีนี้ เพื่อเพื่อไปสู่เนื้อหาที่ที่ที่อาจารย์ปูไว้เนี่ยนะครับว่าเมื่อเราไม่กลัวมันแล้ว
อืม
เมื่อเราพร้อมที่จะเอาชนะมันแล้วนะครับ เอาผมพูดในเคสอันดับแรกก็แล้วกันว่าที่เป็นสีเขียวเพิ่งติด
อืม
นะไม่ต้องรอหมอ
อ่า
เอาเลยนะฮะสูดดมอมโน่นอะไรก็วาดเต็มที่เลยใส่เต็มที่เพื่อไม่ให้เชื้อลงปอดทำยังไงก็ได้ไม่ให้เชื้อลงปอด
ใช่ ถูกต้อง
นะฮะสิ่งรอบข้างรอบตัวอย่างพี่เดียมว่าเนี่ยเอามาเลยมามากินมาอะไรต่างเนี่ยนะครับทำให้ทุกอย่างตอนนี้มีน้ำส้มสายชูกวกปากก็ฆ่าเชื้อได้แล้วนะ
เออ
ใช่
มันมี
ดมนั่นแหละมุสลิมทำมาแล้วดม
เออ เออ เนี่ยอย่างเงี้ยมันมีพวกนี้มาเยอะไม่ยังไม่เสียหายนะฮะไอ้นี่มันเป็นภูมิปัญญาที่ต่อยอดกันมาจะเท็จจะจริงอะไรแค่ไหนยังไงถ้าเรามั่นใจว่าเราชนะมันได้เนี่ยโอเคทำเลย นะครับสำหรับสีเขียวเพื่อไม่ให้เชื้อลงปอดเมื่อ เราเป็นโควิด
อืม
ที่สามารถป้องกันได้แล้วนะครับไอ้นี่ step ที่สอง
ครับ
step ที่สองตามข้อมูลทุกอย่างณวันนี้ประเทศไทยตามตัวเลขที่อาจารย์เอามา
ครับ
คิดถึงเปอร์เซ็นต์ของจำนวนประชากร
ต่อหนึ่ง
มัน
ต่อหนึ่งล้านคน
ล้านคน ต่อหนึ่งล้านคนอัตราการติดอ่า
ต่อหนึ่งล้านคนมาไล่เลี่ย เออไล่เลี่ยอินเดียนะเราแซงอินโดนีเซียไปแล้วนะ
ใช่ใช่ใช่
ไล่เลี่ยอินเดียตอนพีค
เออ
แต่ณเวลานี้แซงหมดแล้วตอนนี้
เราแซงอินเดีย
เออไอ้นี่นี่แค่แค่ต่อหนึ่งล้านคนนะ
เราเป็นที่หนึ่ง
ใช่ใช่
นะฮะว่าอัตราการติดของเราเนี่ยสูงแล้วนะครับนะฮะ
ครับ
ตรงนี้แหละครับ นะฮะเป็นเรื่องยุทธศาสตร์ที่เรา
อืม
อยากสะท้อนเนี่ยออกไปให้ผู้บริหารที่ผู้มีอำนาจทั้งหลายเนี่ยได้ ได้มองตรงนี้ว่าเป็นยุทธศาสตร์อย่างที่อาจารย์ว่า
ครับ
แบบ
อืม
อังกฤษ
อืม
ครับ
รัฐบาลประกาศเลย
อืม
นะฮะ ประกาศเลยคนที่ติดแล้วแล้วหายนี่คือ
อืม
ภูมิคุ้มกันหมู่
ใช่
ของประเทศเกิดขึ้นแล้วแบบอินเดีย
ใช่ ใช่ใช่
แต่แต่ที่อาจารย์บอกว่าเนี่ย อังกฤษเนี่ย ทำแบบ ตรวจเยอะมาก ของเราอะที่ชมรมแพทย์ชนบทเข้ามาช่วยทำเนี่ย คือต้องทำแบบนั้นแหละ ต้องแยกคนป่วยออกมาจากชุมชนแยกตัวป่วยจากมาครอบครัวแยกคนติดออกมาเพื่อที่จะเข้าระบบหรือแยกคนป่วยที่จะให้ไป
คืออย่างนี้ พี่
ดูแลตัวเองอีกระดับหนึ่งได้
เออใช่คืออย่างนี้ โมเดลของ
ไม่ไปแพร่เชื้อ
ของอินเดียเนี่ยนะโมเดลอินเดียเนี่ยที่ที่หมออรรถพลเคยเราเคยคุยหมออรรถพลนะหมออรรถพลบอกว่า
ใช่
จริงๆแล้วเนี่ยยุทธศาสตร์ในทางยุทธศาสตร์เนี่ยเราเราต้องเดินสองขา
อืม
เราต้องเดินสองขาหมออรรถพลเราต้องเดินสองขานี่เดินสองขานี่เดินยังไงเดินสองขาคือขาที่หนึ่งเนี่ยก็คือเรื่องการควบคุม นะการควบคุมโรคอันนี้เป็นโรคระบาดต้องควบคุมการควบคุมเนี่ยคุณจะต้องทำไงคุณจะต้องมีวัคซีนกับการตรวจ ถูกไหมอันที่สองนี่คือการรักษา เนี่ยการรักษาพอรู้แล้วเนี่ยเพราะว่าการควบคุมคุณไม่สามารถควบคุมได้ทีเดียวร้อยเปอร์เซ็นต์คุณฉีดวัคซีนคุณก็ค่อยๆฉีดไปตรวจก็ตรวจไปแต่ไอไอโควิดเนี่ยมันมาแล้วมันมันมันไม่เลือกมันก็
อืม
อืมอืมเป็นไปเรื่อย
ติดไปเรื่อยถูกไหมครับ
กับ
นี่คนที่ยังไม่เข้ากระบวนการที่จำนวนมากเนี่ยนะครับคุณต้องใช้วิธีการรักษาเขา
อืมอืม ถูกต้อง
ทีนี้ คนที่ผ่านกระบวนการรักษาแล้วหายนะคือเป็นแล้วหายเนี่ยในที่สุดเนี่ยมันจะเกิดภูมิคุ้มกันโดยธรรมชาติขึ้นมา
เออ herd immunity หมู่
อ่า
อืม
ทีนี้เนี่ยเขาบอกว่าอินเดียเนี่ยนะครับ ทำไมที่กราฟขึ้นสูงเมื่อพฤษภาติดวันละสี่แสนวันนี้สิงหาเนี่ยติดวันละสามหมื่น
อืม
เพราะว่ามันเกิด ภูมิคุ้มกันหมู่และเป็นภูมิคุ้มกันหมู่โดยธรรมชาตินี่มากแต่ว่าในจังหวะนั้นเนี่ยในการที่ในการที่มันขึ้นสูงเนี่ยนะครับ
ใช่ อืมอืม
มันก็จะเกิดการตายเนี่ยเยอะ
ใช่
อันนี้ก็เรื่องปกตินะครับเราก็ไม่อยากให้เกิดการตาย
อืม อืม
ทีนี้การที่เราไม่ไม่อยากให้เกิดการตายเนี่ยนะเราทำยังไงเรามีของกินของใช้นะของกินน่ะพูดถึงของกินโดยธรรมชาติที่เรามีอยู่ในพื้นบ้านเนี่ยนะครับมีนะครับถ้าเราไปดูนะครับในจังหวัดต่างๆนะตอนนี้เนี่ยมีการทำมันเยอะนะ
อืมอืม
วัดบ้างชุมชนบ้างเนี่ยมาต้มต้มต้มกระชายต้มน้ำขิงต้มอะไรเนี่ยให้กินกัน
อืม
นะครับมีฟ้าทะลายโจรให้กินแล้วผมดูในคลิปแล้วข่าวที่ส่งมาในหมู่เพื่อนฝูงเนี่ย ทำกันเยอะแล้วก็หายกันก็เยอะแต่ว่าข่าวแบบนี้เนี่ยเราไม่ค่อยมาพูดกัน
ทำกันเยอะ
อ่า
อืม
ใช่ไหมครับเราก็จะมาพูดกันแต่ว่า เออไปนอนที่ศูนย์พักคอยก่อนไปโรงพยาบาลสนามแล้วเพื่อรอเตียง
เออ
รอเตีย
ข่าวที่ปรากฏก็คือไปลากจากบ้านเป็นศพแล้วเนี่ย
เออ เออ อะไรเงี้ย อันเนี้ยผมว่าอันเนี้ยมันเป็นด้านที่
เออ
มันอ่อนมากที่เราไม่ได้มันอ่อนที่เราไม่ได้พูด
ใช่
ใช่
เลยเราไม่ได้ส่งเสริมกันเลย
เพราะ สื่อเองเนี่ยควรจะ balance ควรจะสร้างสมดุลเพื่อให้เกิดว่าให้ คนเนี่ยเกิดความกำลังมีกำลังใจ
ถูก
ไม่วิตกจริตเหมือนปัจจุบันนี้
คือใช่
เพราะเพราะต้องทำเรื่องพวกนี้หาเรื่องดีๆก็มันก็มันก็มีนะแต่ว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ย
อืม
อืม
กับเรื่องพวกนั้นมันนิดเดียว
อืมอืม
อืม
บางทีบางวันแทบไม่มีไม่มีแต่เรื่องร้ายๆทั้งนั้นเลยแล้วก็
อืม
มันสุดท้ายเนี่ยมันทำให้คนเราเนี่ย รู้สึก โดดเดี่ยวเดียวดายว้าเหวเหงา
ก็นี่ไงผมถึงวิตกจริตไงพี่
แล้วว่าเนี่ยไปวิตกจริต
คือเราเนี่ยมีความรู้สึกว่าถ้าป่วยแล้วเนี่ยต้องหมอเท่านั้น
ใช่ใช่ เออ
ป่วยแล้วต้องโรงพยาบาลเท่านั้น
เราถูกล้างสมองมาอย่างนั้นทีนี้บทผมผมจะสรุปในในบริบทไอ้ตรงนี้ที่พูดตรงนี้ว่า
ก็ถูกไงเราเราดูแบบนี้ไง อ่า ครับครับครับ
ประเด็นแรกก็คือว่าเฮ้ยเราชนะโควิดด้วยยังไงจิตใจต้องชนะให้ได้
อืม อืม ครับ อ่าอ่าอ่า
สองรอบตัว
อืม
อย่างที่สามนะฮะ อยากจะสื่อสารคือเวลาคุยกับชาวบ้านเนี่ยเขาไม่เข้าใจนะ
อืมอืม
ว่าภูมิภูมิคุ้มกันหมู่คืออะไร
เออใช่ใช่อืมอืมอืม
นะ ผมก็อธิบายอย่างนี้ว่าเฮ้ย คุณเป็นเนี่ยดีแล้ว
อืม
ต้องให้กำลังใจเขาไหมดีแล้วถ้าคุณหายเมื่อไหร่
อืมอืม
คุณมีภูมิคุ้มกันเลย
แม่งไม่ต้องวัคซีนเลย
ไม่ต้องวัคซีนเลย
เออ คุณจะแข็งแรง
โควิดสายพันธุ์ไหนคุณก็เอาอยู่
คุณจะแข็งแรงมาก
คุณจะแข็งแรงนี่
อืม
คือชาวบ้านเขาไม่เข้าใจไงบอกอ๋ออย่างนั้นอย่างนั้นเหรอ
ครับ
นะเพราะนั่นนี่คือ
อืม
step ที่สองที่เราเอาชนะได้ถ้าวันไหนคุณเป็นโควิดคนที่เป็นโควิดต้องดีใจไว้ก่อนนะ
ครับ อืมอืม
ว่าคุณรักษาได้
อ่า
นะถ้ารักษาหายเมื่อไหร่ชนะทันที
ได้
นั่นแหละอย่าให้เชื้อลงปอดนี่คือ step step ที่สองนี้
อืม อืมอืม
step ที่สองในเนี้ยเดี๋ยวก่อนเนี่ยไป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 
แน่นอน
step ที่สองไอ้เรื่องข้อมูลดูอินเดียอะไรต่างว่าเอ้ยอย่างที่
อ่าอ่า
นะ
อาจารย์บอกว่า
อืม
เฮ้ยอินเดียเขา
เออ
นะแล้วสุดท้ายมาลงถึงขนาดนี้เนี่ยนะเขาเกิดภูมิคุ้มกันหมู่
ลุเออ อืม อืม
เกือบทั้งประเทศนะ
ครับครับ
อืม
ณวันนี้อินเดียแทบไม่ต้องพูดถึงวัคซีนแล้วเพราะเขามีคนที่ยังไม่ฉีดวัคซีนที่ไม่เกิดภูมิคุ้มกันหมู่เพียง
เยอะเยอะ
เขา
เล็กน้อยเท่านั้น
อ่าใช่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 
เออ
อืม
นั่นแหละเดี๋ยวเรามาพูดกัน
ครับครับ
ครับตอนนี้เราเข้าไปสู่สิ่งที่
นะฮะ จุ่มดีๆก่อน
สิ่งดีๆ
นะฮะกับ
อ่าสิ่งดีน่าสนใจอ่าอ่าอ่า
ที่สร้างกำลังใจ
แสบคอแสบคอให้ให้ทาง
ที่ทำให้เกิดไอ้อะไรอ่ะให้ ช่วยเหลือสังคมในภาวะปัจจุบันเนี่ย
กับ
ครับครับครับ
นะครับ
นายประสิทธิ์ ฉกาจธรรม ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการ บริษัท ซี พี ออยล์ จำกัดมหาชน ผู้บริหารเซเว่นอีเลฟเว่นและเซเว่นเดลิเวอรี่เป็นประธานในการสัมมนาโครงการไผ่พอเพียง สู่อนาคตที่ยั่งยืน ในรูปแบบออนไลน์ เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนโรงเรียนในโครงการ สานอนาคตการศึกษา ภายใต้การดูแลของ ซี พี ออยล์ เพื่อนำไปสู่การฟื้นฟู ส่งเสริมระบบนิเวศ เพิ่มจำนวนป่าไผ่ขนาดย่อม และการแปรรูปไม้ไผ่ โดยมีผู้อำนวยการโรงเรียน ครูประสานงานโรงเรียน เข้าร่วมการสัมมนาออนไลน์ในครั้งนี้กว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ท่าน ตลอดการสัมมนา มีวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิ และวิทยากรครูผู้ชำนาญการจากโรงเรียน ภายใต้การดูแลของ ซี พี ออยล์ อาทิ โรงเรียนบ้านน้ำย้อยจังหวัดลำพูน ผู้ดูแลโครงการ แบมบูโปรเจกต์ ให้ความรู้เรื่องประโยชน์ของไผ่ ทั้งในด้านการรักษาสิ่งแวดล้อม ฟื้นฟูสภาพดิน ช่วยดูดซับก๊าซเรือนกระจก และในด้านเศรษฐกิจ ปลูกเพื่อเพิ่มจำนวน และสามารถนำไปแปรรูป เป็นผลิตภัณฑ์ สร้างรายได้ให้แก่โรงเรียน ก่อให้เกิดภาคีไผ่ยั่งยืน และเกษตรกร ครูนักคิด โครงการโคกหนองนาโมเดล จากโรงเรียนบ้านดินสอจังหวัดปราจีนบุรี ให้ความรู้ทั้งด้านการเพาะพันธุ์การปลูก การดูแลรักษา การจัดสรรทรัพยากรน้ำ ดิน การใช้ประโยชน์จากไผ่ การแปรรูป ตลอดจนหาโอกาสและช่องทางทางการตลาด ทั้งนี้ ซี พี ออยล์ ยังได้สนับสนุนพันธุ์กล้าไม้ไผ่ ให้แก่โรงเรียนภาคีเครือข่าย ที่เข้าร่วมสัมมนาในครั้งนี้ เพื่อเป็นการขยายผลต่อยอดในการสัมมนาในครั้งนี้ และเป็นไปตามวัตถุประสงค์ของโครงการต่อไป
ครับกลับมาเข้าสู่เบรกที่สองนะครับเราจะมาคุยกันว่า พิชิตโควิดด้วยมือเรา
คืออย่างที่ทิ้งไว้เมื่อเมื่อกี้นะครับว่าที่อาจารย์พูดทิ้งไว้ว่าว่าเออ
อ่า
คือ คือผมเนี่ยได้คุยกับหมอเกือบทุกวัน
ครับ
นะฮะก็ประเมินสถานการณ์ต่างๆเนี่ยรับสาย ของคนป่วยตลอดนะฮะนะไอ้หนอมเองก็ไปช่วยเหลือช่วยอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ก็ก็เห็นกระบวนการนะฮะทั้งหมดทั้งเพที่เราทำอยู่ในวันนี้ไม่โทษใครนะไม่ต้องไปโทษนะว่ารัฐบาลเราโทษไปก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรณวันนี้อยู่ที่ว่าเราจะทำอะไรดีกว่า
อืม
นะครับ
โดยเพื่อเราจะทำด้วยตัวเราเองยังไงอ่า
ใช่ เออ เราจะทำ
เพื่อให้รอดพ้นจากโควิด
เออ
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นอยากจะเรียนให้ทุกท่านได้ทราบว่าสิ่งที่เราประสบอยู่ณวันนี้นะฮะตัวเลขที่ผู้ติดเชื้อนะฮะคิดเปอร์เซนเตจต่อประชากรเนี่ยเราจะใกล้ถึงอินเดียแล้วก็ตามแต่เนี่ย
ครับ
ผมมองตรงนั้นเป็นเรื่องที่ดีนะ
ครับ
อย่างที่อาจารย์บอกว่าอาจารย์หมอบอกเป็นเรื่อง นะฮะ เป็นข่าวดี
ครับ
นะฮะ ข่าวดีคืออะไรข่าวดีก็คือว่า ประเทศเราจะเกิดภูมิคุ้มกันหมู่ นะฮะ ภูมิคุ้มกันหมู่ขึ้นมานะฮะนั่นก็คือมันจะเกิดภูมิคุ้มกันหมู่ที่เร็วกว่าการฉีดวัคซีน นะฮะฉีดวัคซีนเพราะฉะนั้น ตรงนี้เนี่ยนะฮะที่อยากสื่อสารว่าเฮ้ยในส่วนของภาครัฐเองเนี่ยเรามองคนติดนะวันนี้อย่ามองว่า เนี่ยเป็นภาระ ที่จะต้องรักษา จริงอยู่ว่ามีหน้าที่รักษาขาหนึ่งก็คือรักษาอีกขาหนึ่งก็คือการควบคุมอย่างที่อาจารย์ว่าขารักษาก็รักษาไป นะฮะไอ้ขาที่ควบคุมเนี่ยเอาตัวเลขนี้มาคิดวิเคราะห์ให้ดีว่าเฮ้ยคนที่ติดแล้วนะวันนี้เนี่ยเฮ้ยมันจะสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ได้เกิดเท่าไหร่สมมุติว่าสิงหานี้กรุงเทพมหานครติดกันแล้วเกิดภูมิคุ้มกันหมู่เท่าไหร่ มันจะเกิด เนี่ยยุทธศาสตร์ขึ้นมาทันทีว่าเฮ้ยเราจะชนะโควิดได้ไง
แต่ตอนนี้โทษมันมีคำถาม ว่าถึงณเวลานี้เนี่ย เหมือนอินเดียเนี่ยมันถึงจุดสูงสุดจุดพีคแล้ว แต่ของเราเนี่ยตอนนี้ถึงหรือยังมันยังทรงๆกันอยู่แถวๆเนี้ยหมื่นเก้าสองหมื่น
คืองี้ หมอคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลนะครับอาจารย์ ดอกเตอรประสิทธิ์เนี่ย ยืนยันว่าเมื่อไม่กี่วันเนี่ย ว่าของเรายังไม่ถึงจุดพีค
ยังไม่ถึง
อ่า
อ่ายังไม่ถึงเพราะว่าดูผู้ป่วยรายใหม่
คุยกับหลายหมอก็บอกว่ายัง
มัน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 เพิ่มไปเรื่อยๆนะครับคราวนี้เนี่ยผมคิดว่า
ใช่
ความความเห็นที่ความเห็นผมนะครับที่เราฟังจากผู้เชี่ยวชาญพูดมาพวกคุณหมอทั้งหลายแหล่เนี่ยนะครับ
ครับ
ผมมีความเห็นว่าอย่างนี้ว่าแต่ละประเทศเนี่ยนะครับมีภูมิปัญญา นะครับมีทรัพยากร ของเขาเองที่ต่างกันมีวัฒนธรรมที่ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ไม่เหมือนกันอย่างนี้แหละเขาก็เลยต้องสร้างกระบวนการ ของเขาในประเทศเขาเองเช่น อเมริกาเองเนี่ยเขาเชื่อในวัคซีน ถูกไหมครับเขาเชื่อวัคซีนเขาต้องระดมฉีดวัคซีนเพื่อเป้าหมายเดียวกันคือสร้างภูมิคุ้มกันหมู่เหมือนกัน
อืม
อังกฤษก็เหมือนกัน
วัคซีน
เขาต้องใช้ฉีดได้มากที่สุด นะครับแต่ว่าอินเดีย อินเดียเนี่ยวัคซีนน้อย นะครับเพราะฉะนั้นฉีดฉีดฉีดเอ่อมันก็
คนเยอะ
ไม่สามารถสร้างภูมิคุ้มกันด้วยวัคซีนได้นะครับก็ต้องสร้างภูมิคุ้มกันโดยหลักธรรมชาติเนี่ยเป็นหลัก คราวนี้เนี่ย ไอเนี่ยเราเองเนี่ยนะครับประเทศไทยเนี่ยเราก็ต้องประเมินว่าเฮ้ยเราควรจะทำแบบไหนยังไงแต่ว่าเราสมมติว่าอย่างที่ว่าก็คือว่ามีส่วนควบคุมและส่วนของรักษาไอ้ส่วนที่เรารักษาเนี่ยเราอย่าไปพึ่งเราอย่าไปพึ่งยาชนิดเดียวใช่ไหมเช่นจะบอกว่าถ้าจะรักษาอะไรต้องฟาวิเนี่ยไม่มันไม่ใช่ถูกไหมครับเพราะเรามีอื่นๆที่จะนั่นได้ นะครับอันนี้อันนี้อันนี้เป็นเรื่องใหญ่แต่ว่า สิ่งที่จะต้องสื่อสารกับผู้ป่วยสิ่งที่สื่อสารกับประชาชนเนี่ยต้องสื่อสารให้เข้าใจว่า หนึ่งกระบวนการเป็นป่วยไอ้เนี่ยมันมันเป็นยังไง
กับ อืม
เมื่อป่วยแล้วจะต้องทำยังไงหนึ่งสองสามสี่ห้า
คือคือเนี่ยไอ้สิ่งใช่
สามแล้วคนที่ไม่ป่วยจะทำยังไงคนที่ไม่ป่วยนะ
เออ ถูกต้องถูกต้อง
จะทำยังไงแล้วจะอยู่ด้วยกันได้ยังไง
เออ เออ
อ่าเนี่ย